สวัสดีครับ พบกับพุทธคุณพระเครื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็จะเชิญชวนทุกท่านมาดูทำเนียบรุ่นของหลวงปู่ดูลย์ อตุโลกันนะครับ หลวงปู่ดูลย์ อตุโลแห่งวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งเป็นพระ กรรมฐานนะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นรุ่นแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับ รุ่นใหญ่นะครับ ก็ ท่านเนี่ยเป็นที่เคารพศรัทธาของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับ ซึ่งผู้ซึ่งศรัทธาในพระกรรมฐานธุดงค์นะครับ ก็ หลวงปู่ดุลเนี่ยก็เป็นอาจารย์ของ พระ อาจารย์ดังๆหลายๆท่านนะครับ เช่นหลวงปู่ฟั่นอาจารโรเป็นต้นนะครับ หลวงปู่สามอากินจโนเป็นต้นนะครับเนาะ ผู้สืบทอด ปฏิปทาสายกรรมฐาน ในลำดับถัดมานะครับ รุ่นหลังๆนะครับ ก็นี้เป็นทำเนียบรุ่นนะครับที่ผมเก็บมา ไว้ทั้งหมดนะครับที่เท่าที่มีอยู่นะครับ ก็ อาจจะไม่ครบถ้วนทั้งหมดนะครับ เท่าที่ของหลวงปู่ดุลสร้างนะครับเนาะหรือว่ามีผู้สร้างถวายหลวงปู่ดุลนะครับ แต่ว่าก็อันนี้ก็คือเท่าที่มีอยู่นะครับ มีบางส่วนที่หาไม่เจอนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวจะเอามาเพิ่มเติมให้ทุกท่านได้ ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวจะอธิบาย แต่ละรุ่นไล่เรียงกันไปตามจากซ้ายไปขวานะครับ แล้วก็บนลงล่างแบบนี้นะครับเนาะ ก็ถ้าท่านไหนต้องการที่จะทราบข้อมูลของเหรียญลำดับถัดไปก็สามารถที่จะ กด next กด skip ข้ามไปได้นะครับเนาะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาท่านนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า จะดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ ก็ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับเนาะ นะครับ ก็ ขออนุญาตเริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับเนาะอันนี้เป็น ทำเนียบรุ่นของหลวงปู่ดุลนะครับ เท่าที่ผมมีอยู่นะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็ ไล่เรียงเลยทีเดียวนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเป็น เหรียญที่ทันหลวงปู่ดูลทั้งหมดนะครับ หลวงปู่ดูลอตุโลผ่านการปลุกเสกโดยหลวงปู่ดูลทั้งหมดเลยนะครับเนาะ โอเค เริ่มเหรียญแรกกันเลยนะครับเนาะ เหรียญแรกกันเลย อันนี้เป็นเหรียญ พระพุทธชินราชนะครับจำลอง พระพุทธชินราชจำลอง พระประธานในโบสถ์วัดบุรพารามนะครับ ซึ่งก็เป็นวัดที่ หลวงปู่ดุลจำพรรษาเป็นเจ้าอาวาสนั่นเองนะครับ อันนี้เหรียญนี้เนี่ยสร้างปี 2490 นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ แล้วก็มีเนื้อทองแดงกระไหลทองด้วยนะครับ จำนวนการสร้างเนี่ย จำนวนสร้างอย่างละ 1,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับเนาะ ถ้าเป็นเนื้อทองแดงแบบนี้นะครับ ก็ 1,000 เหรียญนะครับ แล้วก็ถ้ามีเนื้อ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะก็ 1,000 เหรียญ รวมแล้วทั้งหมดก็ 2,000 เหรียญนะครับเป็นเหรียญที่ค่อนข้าง สร้างน้อยมากเลยทีเดียวนะครับ ก็เหรียญนี้เนี่ยสร้างเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ แจกเป็นที่ระลึกในพิธีหล่อพระประธาน นะครับของวัดบุรพารามนั่นเองนะครับ ซึ่ง เป็นเขาว่ากันว่าเป็นพิธีหล่อพระ รุ่นเป็นพิธีหล่อพระนะครับครั้งแรกของจังหวัดสุรินทร์เลยทีเดียวนะครับเนาะ ซึ่งก็คือพระประธานวัดบุรพารามนั่นเองนะครับ ตรงด้านหลังนี้เขาก็จะเขียนว่าที่ระลึกนะสนองคุณนะครับเนาะ ตรงนี้เนี่ยเขียนว่า วัดบุรพารามนะครับเนาะ ข้างบนนะครับ วัดบุรพารามนะครับ ตรงนี้แต่ว่าตรงกลางนี่หายไปแล้วนะครับเนื่องจากว่าอาจจะผ่านการใช้มานะครับตรงนี้ก็จะเขียนว่าสนองคุณ สนองคุณผู้มีอุปการะนะครับ ท่านผู้อุปการะนะครับ ในการ หล่อพระประธานนะครับ สังเกตดูว่าตัว ทอ คำว่าประธานนะครับเนาะปัจจุบันเนี่ยพวกเราถ้าคำว่าประธาน เราจะใช้ทอธงนะครับเนาะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นภาษาแบบเก่านะตั้งแต่ปี24 อยู่ๆก็จำไม่ได้แล้ว2490นะครับเนาะ เขาก็เลยใช้ภาษาแบบที่ค่อนข้างจะ โบราณแบบนี้นะครับเนาะก็จะเห็นว่า พระคำว่าประธานนะครับจะใช้ทอทหารนะครับ สมัยโบราณเขาใช้คำว่า ประธานเนี่ยใช้ทอทหารนะครับ สนองคุณท่านผู้อุปการะในการหล่อพระประธานนะฮะ ตรงนี้เขียนว่าวัดบูรพารามนะครับแล้วคำ ตัวหนังสือเริ่มเลือนแล้วนะครับแล้วก็มีผ่านการใช้นะครับเนาะ ค่อนข้างเลือนไปแล้วนะครับ เรียกว่าเป็น เหรียญหายากนะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับของหลวงปู่ดูลย์ อตุโลเลยทีเดียวนะครับ สภาพใช้ค่อนข้าง แอ่นแล้วนะครับเนาะค่อนข้างบางแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเหรียญถัดไปเลยนะครับรุ่นถัดไปนะครับ นี่ก็จะเป็น พระที่เป็นพระพุทธรูปเหมือนกันเหรียญพระพุทธรูปอันนี้เคยทำคลิปให้ทุกท่าน ได้ชมแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพระชีนะครับ หลวงพ่อพระชีนะครับ เนื้อทองแดงนะครับเนาะอันนี้สร้างปี 2518 นะครับ จำนวน 10,000 เหรียญนะครับ เหรียญนี้เนี่ยว่ากันว่าเป็นเหรียญที่ ขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ดูลยินดีให้จัดสร้างนะครับนะ เป็นเหรียญที่หลวงปู่ดูลยินดีให้สร้างนะครับ นี่เป็นพระชีหลวงพ่อพระชีเนี่ยอยู่ในอุโบสถ วัดบุรพารามนะครับเป็นพระที่เป็นพระโบราณนะครับเขาว่ากันว่าเนี่ย เนื้อของหลวงพ่อพระชีเนี่ยแรกๆจริงๆเนี่ยสร้างมาจากดินแห่งลุ่มน้ำชีนะครับเนาะ ก็เลยเรียกชื่อว่าหลวงพ่อพระชีนะครับ นี่เป็นเหรียญที่ หลวงปู่ดูลยินดีให้จัดสร้างแล้วก็เขาว่ากันว่าเนี่ยอยู่ใน ห้องอยู่ในกุฏิหลวงปู่ดูลเนี่ยตลอดทั้งพรรษาเลยทีเดียวนะแสดงว่าหลวงปู่ดูล แผ่เมตตาให้ตลอดพรรษานั่นเองนะครับเนาะ ว่าตามปกติเนี่ยพระ อาจารย์ต่างๆเนี่ยท่านจะนั่งสมาธิในเวลากลางคืนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น การแผ่เมตตาก็จะเข้ามาสู่องค์พระเนี่ยตลอดทั้งพรรษา แน่นอนนะครับเนาะ นี่หลวงพ่อพระชีนะครับ ชึบโอเคขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ อันดับ2เรียบร้อยนะครับต่อไปอันดับ3เหรียญนี้เป็นเหรียญกลมนะครับ สร้างพร้อมกันนะครับหลวงพ่อพระชีกับเหรียญนี้นะครับสร้างพร้อมกันนะครับเนาะ อันนี้ ขออนุญาตปรับ โอเค นี่เป็นเหรียญกลมว่ากันว่าเป็นเหรียญรุ่น2นะครับเนาะ เหรียญรุ่นที่2ของหลวงปู่ดูลย์ อตุโลนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็บอกว่าหลวงปู่ดูล ยินดีให้จัดสร้างนะครับแล้วก็พร้อมกับเหรียญหลวงพ่อพระชีนี่เองนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า วัดบุรพารามสุรินทร์นะครับ2518และตรงนี้ก็จะมีเลข88นะครับ ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นอายุของหลวงปู่นั่นเองนะครับ ในสมัยนั้นนะครับเนาะ ในสมัยนั้นนะครับปี2518นั่นเองนะครับ จำนวนการสร้าง 15,000 เหรียญนะครับ หลวงปู่แผ่เมตตาให้ตลอดพรรษา เหมือนกันกับเหรียญหลวงพ่อพระชี องค์เมื่อสักครู่นี้นะครับ โอเค ถัดมานะครับ นี่เขาเรียกว่าเหรียญ9อุนะครับเนาะเหรียญ9อุขออนุญาตโฟกัสนิดนึง เหรียญ9อุนะครับโอ้ไฟ ไม่โฟกัสนะครับสักครู่นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้านับอุข้างบนด้วยก็จะ10อุนะครับเนาะ เดี๋ยวผมให้ดู9อุนะครับ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9อุนะครับเนาะ9อุถ้ารวมข้างบนด้วยก็10อุนะครับแต่ว่าเลข9น่าจะเป็นเลขที่สวยกว่านะก็เลยเรียกชื่อกันว่าเหรียญ9อุนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับนะหลวงปู่ดูลย์ อตุโลนะครับตรงนี้ก็จะเขียนว่าหลวงปู่ดูลย์ อตุโลตรงคำว่าดูลนะครับชื่อหลวงปู่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย สะกดด้วยสระอูแบบนี้นะครับ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ย ด้วยคนที่ความที่คน เข้าใจว่าท่านน่าจะชื่ออดุลอะไรเงี้ยเนาะก็เลยไปเรียกชื่อหลวงปู่ว่าดุลนะครับแต่จริงๆแล้วท่านชื่อดูลนะครับดูลชื่อแบบพยางค์เดียวเลยนะครับหลวงปู่ดูลนะครับ แบบนี้สระอูแบบนี้นะครับเนาะ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเขียนว่าวัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์ปี 2501 2501 นะครับเนาะ391 นี่อันนี้ ไม่แน่ใจว่าความหมายคืออะไรนะครับเดี๋ยวถ้าทราบเนี่ยเดี๋ยวจะนำมาให้ทุกท่าน จะมาอธิบายให้ทุกท่านได้ทราบอีกทีหนึ่งแต่เข้าใจว่าน่าจะเป็น วันขึ้น8ค่ำ9ค่ำอะไรประมาณนี้เนาะน่าจะเป็น วันทาง เดือนนะครับ เดือนนะครับเรียกว่าน่าจะเป็นการนับเดือนของไทยนั่นเองนะครับเนาะ วันนี้ก็มีเลข9ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวขอดูกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9อุตรงนี้มีเลข3ด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตส่องดู มีเลข3ด้วยเลข9ด้วยนะครับ9หรือว่าตัวอุนั่นเองนะครับเนาะ จำนวน9 ตัว9อุนะครับ ตรงข้างหน้านี้ก็มี9อุเหมือนกันนะครับเนาะ ครับ ก็เป็นเหรียญที่สร้างค่อนข้างสวยนะครับเหมือนหลวงปู่เลยทีเดียวนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ รูปแบบเหรียญก็สวยงามนะครับ ตรงนี้ก็มีอุอยู่ข้างบนอีกนะครับ9ตัวเหมือนกันนะครับ โอ้ก็คือ โอ้ดูแล้วเนี่ยน่าจะมีความหมายแน่ๆแล้วครับเนาะ สรุปแล้วผมเข้าใจว่า9อุเนี่ยนับอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็9อุนะครับเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ตัวนี้ก็มี9อุเหมือนกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ ด้านหลังก็มี9อุเหมือนกันครับ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็ตรงกลางอีกตัวหนึ่งเป็น9สรุปแล้วเหรียญนี้ เป็น9อุแล้วครับเนาะ9อุ น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ มีตัวอุอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับทั้งหมด9ตัวนะครับ9จุดนะครับ 9.93 3จุดใหญ่ๆนะครับแล้วก็เป็น อยู่แต่ละจุดก็จะมี9ตัวนะครับ ครับโอเค9อุนะครับเนาะ โอเค ต่อมาครับ เป็นเหรียญ สักครู่นะครับ อันนี้ ช้างหมอบนะครับเนาะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่ค่อนข้างนิยมนะครับของหลวงปู่ดูลย์ อตุโลนะครับเหรียญนี้ เลี่ยมเก่ามาแต่เดิมนะครับเป็นเหรียญที่มีลักษณะ ช้างนะครับด้านหลังนี้เป็นช้างหมอบแล้วก็ ถือดอกบัวนะครับ ถือดอกบัวถวายนะครับก็เข้าใจว่าน่าจะถวายหลวงปู่ดูลย์นะครับเนาะ หรือว่าอย่างไรนะครับเป็นเหรียญที่ค่อนข้าง รูปแบบสวยงามนะครับแสดงถึงความอ่อนน้อมนะครับเนาะ ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงปู่ดูลย์ หันหน้าแบบนี้นะครับเนาะ ช้างหมอบนะครับนี่สร้างปี 2521 นะครับ จำนวนการสร้างเนี่ย ไม่ทราบแน่ชัดนะครับเนาะว่าจำนวนเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวถ้า ผมมีข้อมูลแล้วเดี๋ยวนำมาฝากทุกท่านอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ เหรียญช้างหมอบนะครับ ต่อมาเหรียญพิทักษ์สันติราษฎร์นะครับ3เหรียญนี้นะครับ เรียกว่าเหรียญพิทักษ์สันติราษฎร์ขออนุญาตหยิบที่เป็นกระไหล สีลงยาสีเขียวมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับเนาะแล้วก็มีทองแดงด้วยนะครับอันนี้ นี่ครับ ก็จะมีตอกโค้ดด้วยนะครับเนาะ ด้านหลังเนี่ยก็จะเขียนว่า พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับก็จะเป็นตราของ ตำรวจนะครับเนาะ ตราตำรวจซึ่งตำรวจก็เรียกว่าเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีโค้ดนะครับโค้ดดอเด็กนะครับเนาะ นะครับตรง จีวรนะครับเนาะ ก็เป็นรูปแบบที่เหมือนหลวงปู่มากเลยทีเดียวนะครับ มีความสวยงามนะครับ หน้าตาหลวงปู่เตรียมไปด้วย เปลี่ยนไปด้วยความเมตตานะครับเนาะ ปี 2521 นะครับ ส่วนอันนี้ เนื้อ กระไหล ทองนะครับแต่ว่าโค้ดนี่จะเป็นโค้ดพอพานแทนนะครับเนาะ จะไม่ใช่โค้ดดอแสดงว่ามี2โค้ดนะครับเนาะ โค้ดดอเด็กด้วยแล้วก็พอพานด้วยนะครับ นะครับเนาะ เนื้อ ลงยาสีเขียวนะครับ อันนี้ก็มีโค้ดเหมือนกันนะครับโค้ดดอเด็กนะครับ พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับ สร้างปี 2521 นะครับ จำนวนเนี่ยก็ไม่ทราบแน่ชัดนะครับน่าจะปริมาณมากพอสมควรเนื่องจากว่าในบรรดาเหรียญรุ่นหลวงปู่ดูลย์เนี่ยน่าจะเห็นได้เยอะที่สุดนะครับบ่อยที่สุดนะครับเหรียญพิทักษ์สันติราษฎร์นะครับเนาะ ต่อมาเหรียญ หลังแผนที่ประเทศไทยนะครับของหลวงปู่ดูลย์ อตุโลนะครับด้านหลังนี้จะเป็น หลังแผนที่นะครับด้านหลังจะเป็น รูปแผนที่ประเทศไทยอยู่นะครับ ตรงนี้เขียนว่า ไตรมาสนะครับ2522นะครับตรงนี้ก็จะเขียนว่า สติ เมตตาพัฒนา สันติสุข นะครับเนาะแล้วก็92นะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นอายุหลวงปู่หรืออย่างไรนะครับเนาะ นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญที่หายากอีกเหรียญหนึ่งนะครับเนาะ นะครับหน้าตาหลวงปู่ นะครับ เหรียญหลังแผนที่ประเทศไทยนะครับ ความหมายก็คงจะน่าจะหมายถึง การรักแผ่นดินไทยนะครับเนื่องจากสมัยก่อนเรามี การต่อสู้กันนะครับระหว่างผู้ก่อการร้ายต่างๆนะครับเนาะ จำนวนนะครับจำนวนการสร้างเขาบอกว่าประมาณ 20,000 เหรียญนะครับเนาะ โดยสร้างโดยนาย พิสารมูลศาสตร์สาธรนะครับซึ่งท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีนะครับ ค่อนข้าง หายากอีกเหมือนกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญหลังแผนที่ประเทศไทยต่อไปเป็น พระผงนะครับหนึ่งเดียวที่มีอยู่ในปัจจุบันที่ผมมีอยู่นะครับเนาะ อันนี้พระผงรูปเหมือนนะครับ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่ดูลนะครับ เขาเรียกว่าพระ เรียกว่ากำแพงแสนนะฮะศิษย์กำแพงแสนสร้างนะครับถ้าเรียกง่ายๆนะครับ เพราะว่าสร้างโดย นายราชัย ชูศิลกุลนะครับเนาะ แล้วก็คณะศิษย์อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับเป็นผู้สร้างถวาย ในปี 2522 นะครับ จำนวนเนี่ย 15,000 องค์นะครับเนาะ แล้วก็มีอีกหลายแบบนะครับที่มีติดจีวรด้วยอะไรเงี้ยก็จำนวนแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีติดจีวรแบบนี้เนี่ยก็จะ 15,000 องค์นะครับ ก็อันนี้ผมเอาไปเลี่ยมแล้วก็อาราธนาติดตัว เป็นประจำนะครับเนาะ นะครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นด้านหน้าก็จะเป็นหลวงปู่ อยู่ในซุ้มแบบนี้นะครับจะเป็นลักษณะเว้าลงไปนะครับออกแบบค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับดูมีมิตินะครับเนาะ เป็นซุ้มแล้วก็หลวงปู่นั่งอยู่ข้างในซุ้มโค้งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัว สอเสืออยู่ด้วยนะครับ สอเสือ นะครับ ไม่แน่ใจว่า ความหมายของสอเสือเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรแต่ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ ด้านหลังก็จะเขียนว่าก็จะมีตัวอักษรขอมลงเลขยันต์ต่างๆนะครับเนาะ นอกจากนี้ก็จะเขียนว่าหลวงปู่ดูลย์ อตุโลนะครับอายุ 92 ปีนะครับ สุรินทร์วัดบูรพารามตรงนี้นะครับเนาะ ครับเป็นพระเนื้อผงค่อนข้างหายากอีกเช่นเดียวกันเนื่องจากว่า บรรดาลูกศิษย์ลูกหาก็เก็บกัน เงียบเลยนะครับเก็บกันกริบเลยนะครับ อันนี้ก็หน้าตาเหรียญนะครับเนาะ ขออนุญาตซูมแป๊บนึง ประมาณนี้ ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่เนื่องจากว่ามันมี เลี่ยมขวางอยู่นะครับดูแบบนี้เลยก็ได้ครับเนาะ เห็นหลวงปู่นั่งเต็มองค์นะครับ ครองสังฆาติเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นเหรียญ ทหารนะครับเหรียญ ท.ทหาร เหรียญนี้เนี่ยค่อนข้างเห็นบ่อยอีกเช่นเดียวกันนะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็น รูปกงจักรนะครับแล้วก็มี ท.ทหารเข้าใจว่าน่าจะเป็น ทหารนะครับเนาะเป็นผู้สร้างถวายนะครับ แล้วก็จะมีกงจักร นะครับปี 2523 นะครับก็มีหลวงปู่ดุลอยู่ ด้านหน้านะครับพระราชวุฒาจารย์ หลวงปู่ดูลนะครับพระราชวุฒาจารย์ นะครับ อันนี้ปี 2523 นะครับ เหรียญ ท.ทหารจำนวนประมาณ 10,000 เหรียญนะครับจำนวนการสร้างนะครับ ต่อมาเหรียญตู้ไปรษณีย์นะครับเนาะ เหรียญตู้ไปรษณีย์นะครับ นี่ก็ด้านหน้าก็จะเขียนว่าพระราชวุฒาจารย์ หลวงปู่ดูลย์ อตุโลเหมือนกันนะครับก็นั่งอยู่ใน ซุ้มนะครับก็เป็นมณฑปนะครับเล็กๆอยู่นะครับสวยงามเลยทีเดียว แล้วก็ ด้านหลังก็จะเขียนว่า อิทธุปเทสวิธินานะครับแล้วก็รอ23สร้างปี 2523 นะครับ เป็นรูปของดาบแล้วก็มีปีกแบบนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็น หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องกับ หน่วยปกครองนะครับทหาร น่าจะเป็นคณะทหารหรือคณะฝ่ายปกครองอะไรต่างๆนะครับเนาะ ครับก็เป็นลักษณะเหมือนกับตู้ไปรษณีย์นะครับเป็นลักษณะสี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยมแบบนี้นะครับเนาะ ก็เลยเรียกว่าเหรียญตู้ไปรษณีย์นะครับของหลวงปู่ดูลย์เนาะ โอเค ถัดมานะครับถัดมาอันนี้เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับนะหรือว่าเหรียญเลื่อนนะเนาะเพราะว่าในบรรดาเหรียญที่เป็นพระวัตถุมงคลเนี่ยถ้าคนเขาเก็บกัน ถ้ามี เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ยค่อนข้างจะหา เก็บกันนะครับเนื่องจากว่าเป็นคำที่เป็นมงคลนะคำว่าเลื่อนสมณศักดิ์ก็คือ ยกระดับ สมณศักดิ์หรือว่าระดับขั้น หรือว่าตำแหน่งอะไรต่างๆนะครับเนาะ บรรดาหน่วยผู้ทำงานหน่วยงานราชการอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะชอบกันนะครับถ้าเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเนาะ ในนี้ก็จะเขียนว่าที่ระลึกเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ พระราชวุฒาจารย์นะ คณะศิษย์สร้างถวายนะครับตรงนี้ก็จะมี เลขยันต์ที่เป็นอักษรขอมต่างๆแล้วตรงนี้ก็จะเป็น พัดนะครับพัดของพระราชาคณะชั้นราชหรือว่าพัดยศนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น ที่ระลึกในการที่หลวงปู่ดูลเนี่ยได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็น พระราชวุฒาจารย์นั่นเองนะครับซึ่งก็เรียกว่าเป็น สมณศักดิ์ขั้นสูงสุดนะครับที่หลวงปู่ดูลได้รับนะครับเนาะคณะ สมณศักดิ์ชั้นราชนั่นเองนะครับเนาะ พระราชวุฒาจารย์นะครับ วุฒาจารย์ก็แปลว่าอาจารย์ผู้ มีอายุอาวุโสนั่นเองนะครับเนาะ เป็นลักษณะของเหรียญรูปสี่เหลี่ยมนะครับเรียบสี่เหลี่ยมหลวงปู่ดูลครึ่งองค์แบบนี้นะครับเนาะ นะครับ ค่อนข้างผ่านการใช้มานะครับ น่าจะมีการเข้ากรอบ บ้างด้วยนะครับเนาะเหรียญนี้ โอเคครับ ต่อมาเหรียญอาสาสู้ศึกนะครับเหรียญที่เป็นรูปเหลี่ยมแบบนี้นะครับแฉกๆแบบนี้นะครับ เหรียญอาสาสู้ศึกเหรียญนี้ก็เห็นค่อนข้างบ่อยนะครับค่อนข้างบ่อย หาง่ายอยู่นะครับ อาสาสู้ศึกนะครับ นี่เขียนว่า เกียรติศักดิ์อาสารักษาดินแดน200 ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับปี 2525 นะครับ เขาก็เลยเรียกว่าเหรียญนี้ว่าเหรียญอาสาสู้ศึกนั่นเองนะครับเนาะ ครับ ต่อมานะครับ อันนี้เหรียญปี 2525 นะครับ ไม่ทราบผู้สร้างที่แน่ชัดนะครับเหรียญนี้นะครับ แล้วก็จำนวนเนี่ยประมาณ 10,000 เหรียญนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่ค่อนข้าง สวยอยู่เหมือนกันนะครับเป็นเหรียญรูปไข่นะครับรูปแบบการสร้าง ก็ค่อนข้างสวยนะครับเหมือนหลวงปู่ดูลย์ มากเลยทีเดียวนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็เรียกว่าเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายเลยก็ว่าได้นะครับเนื่องจากว่า สร้างในปี 2526 นะครับซึ่งเป็นปีที่หลวงปู่ดูลย์ ละสังขารหรือว่ามรณภาพนั่นเองนะครับ เป็นเรียกว่าเหรียญกลมนะครับเนาะเหรียญกลม รุ่นพิเศษหลังลายเซ็นนะครับ ด้านหลังนี้เป็นลายเซ็นนะครับเนาะ ลายเซ็นหลวงปู่ดูลย์นะครับพระราชวุฒาจารย์ ดูลอตุโลนี่เป็นลายเซ็นหลวงปู่นะครับเนาะพิเศษวัดบูรพาราม 2526 นะครับ ตัวนี้ก็จะเขียนว่า 96 ก็คือเป็นอายุหลวงปู่นั่นเองนะครับด้านหน้าก็เหมือนกัน ก็จะเขียนว่า 96 เหมือนกันนะครับ มีอยู่2เหรียญนะครับ เนื้อทองแดงทั้งสองนะครับ แต่ว่า จะมีเนื้ออื่นๆด้วยนะครับสร้างจำนวนก็แตกต่างกันไปนะครับถ้าเนื้อทองแดงแบบนี้เนี่ยสร้างจำนวน 10,000 เหรียญนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อทองรู้สึกว่าจะมีเนื้อทองด้วยนะครับทองคำ เนื้อเงินเนื้อกระไหล พวกลงยาอะไรต่างๆก็มีนะครับสร้างจำนวนน้อยนะครับหายากนะครับ ถ้าเป็นทองแดงแบบนี้เนี่ย 10,000 เหรียญนะครับก็เรียกว่าเป็น เคลมได้ว่าเหรียญรุ่นสุดท้ายของหลวงปู่ดูลก็ว่าได้นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็น ทั้งหมดนะครับที่ผมนำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะครับเนาะ หลวงปู่ดูลย์ อตุโลนะครับทำเนียบรุ่นหลวงปู่ดูลย์ อตุโลนะครับ ก็นำมาฝากทุกท่านประมาณนี้นะครับเนาะก็หวังว่า คงจะเป็นที่ชื่นชอบ สำหรับทุกท่านกันนะครับที่อยากจะหาข้อมูล ของวัตถุมงคลหลวงปู่ดูลย์ อตุโลนะครับเพื่อนำไปศึกษาอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ สำหรับข้อมูลก็ถ้ามีตรงไหนที่ ผิดพลาดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าท่านจะคอมเมนต์บอก ใต้คลิปก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับเนาะแล้วก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนจบคลิปนะครับนะทั้งหมด 24-25 นาทีเลยทีเดียวค่อนข้างยาวนะครับถ้าท่านไหนที่ชมจนจบนะครับก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับเนาะท้ายที่สุดนี้ก็ขออาราธนา บุญญาบารมีของหลวงปู่ดูลย์ อตุโลนะครับเนาะ ปกปักรักษาอภิบาลคุ้มครอง ทุกๆท่านนะครับแล้วก็ครอบครัวของท่านด้วยนะครับ ที่ เข้ามาชมนะครับ ก็ขอให้มีความสุข ร่ำรวยเฮงๆนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆนะครับ มีความสุขร่ำรวย มีเงินมีทองมีโชคมีลาภ จงทุกท่านทุกคน ด้วยเทอญครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ